สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ไนท์มารอรับ iPhone สิบสาม
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับไนท์อีกแล้วนะคะ ในคลิปของการรีวิวนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลย เพราะว่าที่อเมริกานะคะ มีการจำหน่าย iPhone สิบสาม เป็นครั้งแรกแล้วก็วันแรกเลยด้วย นี่วันนี้เราจะมา unbox กันนะคะ มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ แล้วก็วันนี้พิเศษค่ะ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับพี่บีนั่นเองค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าวันนี้เป็นวันแรกของการวางจำหน่าย iPhone Series สิบสาม ใหม่ของทาง Apple ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าเราพลาดไม่ได้ที่จะต้องไปเอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ Apple เนี่ยได้เปิดสีใหม่มาด้วย อย่างที่ทุกคนรู้ Sierra Blue นะคะ แล้วก็นี้เป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ
คือซีรีส์สิบสามนี้นะคะ ก็จะมีทั้งตัวเอ่อสิบสาม mini สิบสาม ธรรมดา แล้วก็ สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ค่ะ ซึ่งเราไปคว้ารุ่นไหนมาบ้างคะคุณไนท์
วันนี้นะคะเราก็ได้มาทั้งตัว สิบสาม นะคะ สิบสาม ตัวนี้สีชมพูนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องจับตามองนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นรุ่น Pro Max นั่นเองนะคะ เป็นสีใหม่
สี Sierra Blue นะคะ จะบอกว่ามันสวยมาก เอาแหละ ก่อนที่เราจะเริ่ม unbox นะคะ ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากตั้งแต่หกโมงเช้า นี่มาแบบเคาะประตูห้องตอนหกโมงเช้าเพื่อ
มันมี story ค่ะทุกคน คือว่าเราอะรู้กันใช่ไหมว่า iPhone อ่ะเขาเปิดตัว สิบสาม เนี่ยวันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าสามารถซื้อได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งมันก็มีการแบบว่า pre-order ต่างๆ ใช่ไหมคะ ในเว็บไซต์ของ Apple เอง แต่ทีเนี้ยค่ะ เราอะจะ pre-order แล้วเราจะไป pick up อะมันยังไม่ขึ้นวันค่ะทุกคน คือมันเพิ่งมาขึ้นว่าเราสามารถรับได้วันไหนเมื่อเช้านี้เองค่ะ ไหนอ่ะก็เลยแบบว่าตอนแรกตั้งใจว่าเอ้ยช็อปมันเปิด แปดโมงใช่ไหมพี่บี ก็เลยแบบว่าจะไป walk in ด้วย เพราะว่าทุกคนเขาก็ไป walk in กันทุกปี
แต่ก็เสี่ยงมากว่าจะได้เครื่องหรือเปล่า
ใช่ คือมันก็เสี่ยงมาก แต่ว่าทีเนี้ยเราก็คือแบบเหมือนเฝ้ารอค่ะ ในเว็บไซต์ของ Apple เองก็คือเข้าไปกด เข้าใจว่าเข้าไปแบบเข้าไปกดอยู่นั่น
นี่คอยคอย refresh ตลอดเวลาแบบเฮ้ยมันจะได้หรือเปล่า
คอย refresh ว่าใช่ คือมันอ่ะจะขึ้นว่าแบบไอ้ delivery ใช่ไหมคะ ช่วงเดือนหน้าประมาณวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แต่เราก็คือเราไม่อยากรอไง เราก็อยากได้เลยอ่ะ เราก็เลยรอแบบเลือกวันที่ไป pick up ได้ สรุปว่าเมื่อเช้าตอน หกโมงค่ะ ก็คือมันให้ไป pick up วันนี้ได้ ก็เลยไปปลุกเพื่อนๆ
คือพอรู้ปุ๊บนี่นางกรีดจ้า บัตรเครดิตอยู่ไหน
ก็คือไปปลุกเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าจะซื้อคนเดียวก็ไม่ได้ไง เป็นคนดีไง
เออ แล้วก็เลยลากเพื่อนเสียเงินด้วยค่ะ ทวนหน้า
อ่ะ แล้วก็ story มันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ เดี๋ยวให้ไปดูภาพบรรยากาศนะคะ ตอนที่น้องไนท์ไปรับเครื่องที่เอ่อ Apple
แถวไม่ยาวมากนะคะทุกคนที่ยืนเข้าแถวตอนนี้เป็น Pick up นะคะ สั่งออนไลน์ ทั้งนั้นเลย
ซึ่งมันก็มีหลายสาขามากๆเลยนะคะ คืออย่างบ้านเรามันจะมีแค่สองสาขาใช่ไหม แต่ว่าที่อเมริกาก็คือแต่ละรัฐแต่ละที่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมี Apple อยู่หลายสาขามากๆ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เลยทุกคน มันจะขึ้นเลยว่ามัน available ให้เราไปรับวันนี้ตอนกี่โมงเครื่องไหนบ้าง
ใช่
ถ้าสมมุติสาขานั้นแบบเครื่องที่เราเลือกมันไม่มีมันก็จะขึ้นเลยค่ะว่ามันไม่สามารถที่จะไปรับได้ คือเหมือนว่าทุกอย่างตอนนี้มันเป็นเข้าสู่ระบบออนไลน์หมดแล้วใช่ไหมคะ เราก็แบบว่าเหมือนสั่งใช่ไหมแล้วเราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็แค่ไปรับของที่หน้าร้านเฉยๆเลย แต่ว่าทุกคนอ่ะมันก็ยังมีการต่อแถวกันอยู่นะทุกคน แต่ว่าแถวมันสั้นกว่าปกติมากๆเนาะมา
มันเป็นแบบโควิดแล้วเนาะเขาก็เลยแบบเป็นแบบนี้
ใช่ ซึ่งถามว่าดีไหมมันดีมากๆ
อืม
มันสะดวกมาก เพราะว่าไนท์อะจริงๆอะจะต้องมีรอบเวลาการ pick up ช่วงบ่ายโมงใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไปถึงก่อนล่วงหน้าประมาณแบบเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาก็ให้เราไปต่อแถวนะ แล้วต่อแถวไม่เกินสิบนาทีก็ได้เครื่องมาครอบครองเลยค่ะทุกคน
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มการ unbox กันเลยดีกว่าค่ะ นี่น้องไนท์ตื่นเต้นไหม
โอ้ย
ได้เลย
หุย
สวยมาก
พี่มีมันมันละมุนมากเลยอ่ะ คือแบบว่าไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นชัดหรือมันไม่ชัดนะคะ คือของจริงคือสวยมากทุกคน ใครที่แบบว่าชอบสีพาสเทลมุ้งมิ้งนะคะ ต้องตำค่ะทุกคน
อืม
มันสวยมากจริงๆ แต่ว่าสีชมพูมีเฉพาะใน สิบสาม นะคะ สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ไม่มีสีนี้นะคะ
นี่ คือสำหรับสายพาสเทลคือถูกใจแน่นอนค่ะ อารมณ์แบบลูกคุณหนูเลยนะจ๊ะ
น่ารักมากแบบว่าขออนุญาตนะคะพี่บี
ค่ะ
แบบอยู่ดีแบบฮัลโหลอะไรนะอยู่ไหนนะอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนก็คือจะรู้ว่าเฮ้ยแกสีใหม่ปะวะอะไรเงี้ยแล้วก็ดูจากข้างๆนะคะคือแบบว่ามันสวยมากอะแล้วก็กล้องค่ะมันจะเฉียงกันแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนสิบสองใช่ไหมมันจะเรียงอยู่แถบฝั่งเดียวกัน
แป๊บนึง อันนั้นมันต้องซูมไหม
เอา
สีชมพู วิน่ารักมากเลยอ่ะ เหมาะมือนะคะ ขนาดกระทัดรัดมากเลยนะคะ ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ มีกล้องทะแยงคู่กันแบบนี้เนาะ ดูด้านข้างนะคะ อืม สวยมาก อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่มันแบบรองรับระบบ ห้าจี นะคะ เครื่องที่บ้านเราได้ข่าวว่าไม่มีนะคะ <laughs> ถ้าใครซื้อที่อเมริกาจะมีแบบนี้นะคะ โอเค อืม สวยมาก จริงๆนะว่าขนาดเนี้ยเหมาะผู้หญิงอะชอบ เออ ถ้า Pro Max อาจจะใหญ่ไปนิดนึงสำหรับผู้หญิงนะคะ
หลังจากที่ดูสีชมพูไปแล้วนะคะ สีต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็น สิบสาม Pro Max นะคะ ก็สีกราไฟต์นั่นเองค่ะ
หืมสี
เปิดแล้วนะ
เอาเลย
เปิดแล้ว
เปิดเลย
เปิดแล้วนะ โอ้ยแต่ละตื่นเต้น โอ้ย
เฮ้ ย
ไม่คือวัสดุมันคือเลิศมากพี่ว
มันเป็นแบบเนื้อแมทเนื้อแบบดีอะ
ี ทุกคน มันต้องตำหรือเปล่า
ขอบดีมากเลยนะ
เขาทำดีมากนะคะทุกคน จริงๆมันก็คือถ้าสมมุติว่าคนใช้แบบว่าใหญ่เครื่องใหญ่อะไรเงี้ย จะแบบว่ารู้สึกว่า เฮ้ย มันเล่นเกมมันอะไรมันแบบ มันจอใหญ่อะมันสะใจอะทุกคนเข้าใจไหมเออมันดี
มันดี เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะว่ามันจะสวยงามขนาดไหน
อันนี้เป็นสีกราไฟต์นะคะทุกคน เป็นสีที่เหมือนของ สิบสอง นะคะ สวยมากนะคะตัวนี้ กล้องก็เป็นสามตัวนะคะ สวยงามมาก คือนายรู้สึกว่าตรงนี้เขาทำดีขึ้นนะ เออ ตรงเนี้ย แล้วก็เนี่ยขอบข้างๆนะคะ อืม สวยมาก แล้วดูรอยนิ้วมือเห็นไหม มันจะจางลงเองเว้ยทุกคน ดูนะ เห็นไหม เออ คือแบบเป็นรอยแล้วก็หายไปเองอะ เออ ชอบ ชอบวัสดุดี ชอบมากค่ะทุกคน เออ ควรตำอย่างยิ่งค่ะ Sierra Blue มันสวยมากทุกคน สวยอะ ไม่รู้จะพูดยังไง ชอบ ชอบสีนี้ เอาจริงๆ สวยมากนะคะทุกคน หกจุดเจ็ด นิ้ว จอเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน เอาขออนุญาต เอาขึ้นมาเทียบ ให้ดูเทียบกันนะคะทุกคน นี่คือสีกราไฟต์นะคะ แล้วก็นี่คือสี Sierra Blue นะคะ สวยมากนะคะ นี่ข้างๆ อืม ต้องโดนแล้ว และนี่ก็คือทั้งหมด สาม สีนะคะ เริ่มจากตัวเล็กนะคะ สิบสาม สีชมพู สิบสาม Pro Max สิบสาม Pro Max ทั้งคู่ สี Sierra Blue นะคะ แล้วก็สีกราไฟต์ ก็ประมาณนี้นะคะ ขนาดต่างๆ สีสวยงามมากนะคะทุกคน ยกให้ดูเนาะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่ดูการ unbox ไปแล้วนะคะ แต่ละสีชอบสีไหนกันบ้าง
ชอบสีนี
โอ้โห
้
แต่ว่าเอาจริงๆนะว่าปีนี้สี
<laughs>
Sierra Blue มาแรงมากนะคะ เพราะว่าตอนเช้าที่เรากดกันอะเกือบจะไม่ได้แล้วนะทุกคนจริงๆ
จริงแล้วก็เนี่ยสั่งเพิ่มไปสีนี้นะคะ ก็คือไม่ได้แล้วจ้ะ มันคือมันมันมีแค่แบบบางสาขาค่อนข้างหายากมาก
อืม ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่บอกไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นสีที่ทุกคนจับตามองในปีนี้ แล้วทำออกมาแบบ
ใช่
สวยอะ พอเห็นของจริงแล้วยิ่งแบบ
ใช่
มันสวยกว่าในวิดีโอทุกคนมันสวยกว่ารูป
แล้วถ้ารุ่นนี้นะคะ สีชมพูก็เป็นสีหนึ่งที่หายากเหมือนกันค่ะ
ใช่ ในไม่แน่ใจว่าในวิดีโอที่ทุกคนเห็นนะคะ สีชมพูมันชัดขนาดไหน แต่ว่าของจริงคือสวยแบบคูณสิบไปเลยนะคะ
มันคือพาสเทลแบบ
มันสวยมาก
รูปคุณจริงๆ
เออ มันละมุนมาก
เออ
คือใครที่แบบชอบสีพาสเทลอะเนาะ ยังไงก็ไม่ควรพลาด คือจริงๆแอบเสียดายนะว่าทำไมไม่มีสีชมพูในแบบรุ่น
ต้องไปโดนนะคะ
Pro แล้วก็ Pro Max
ใช
เพราะว่าเราอะด้วยด้วยศักยภาพของกล้องอะไรเงี้ย
่
เราดูรีวิวมาแล้วแหละว่าโหมด cinematic นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย มันทำอะไรได้บ้าง เราก็อยากได้สีนี้
ใช่ จริงๆแล้วเขาอาจจะกระจายกลุ่มลูกค้าหรือเปล่า <laughs> จะได้ไปซื้อตัวนี้ เพราะว่าชอบชอบสีอะไรแบบเนี้ยเออ
เออ
เป็นไปได้เนอะ
เฮ้ยแต่สีกราไฟต์อ่ะก็ไม่แพ้ใครจริงๆนะ
โอเค
คือ
มันเท่เว้ยมันมันเท่มาก
ไม่รู้สิคือไนท์เป็นคนที่ใช้โทรศัพท์สีเข้มมาโดยตลอดใช่ไหมแล้วไนท์ก็มีความรู้สึกว่า
เออ
มันสวยอ่ะ มันมันคนที่ไม่เบื่อแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่ชอบขี้เบื่อหรืออะไรเงี้ย อาจจะอยู่กับสีนี้ทนและนานมากกว่า
จริงค่ะ ก็สำหรับเอ่อเพื่อนๆที่อยู่ที่ไทยนะคะ แล้วก็สนใจอยากจะได้นะคะ เห็นว่าที่ไทยเขาวางเขาเริ่มเปิดจองกันวันที่เท่าไหร่นะ
เริ่มเปิดจองวันที่หนึ่งค่ะ แต่ว่าไนว่าน่าจะ pick up ได้วันที่แปดเป็นต้นไป ก็จะคล้ายๆ
อ่า
step แบบที่อเมริกานั่นเอง
อ่าใช่ เห็นว่าเขาวางจำหน่ายก็คือวันที่แปด แต่คิดว่าคนน่าจะไปเยอะกันอยู่นะ
ใช่ ยังไงก็ทำเหมือนพวกเราเนาะ
อืม Pre-order ไม่แต่ไม่รู้ว่าระบบของที่ที่ไทยกับที่เนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่า
ที่ไทย อืม แต่น่าจะคล้ายๆกัน ยังไงก็ต้องฝากติดตามนะคะทุกคน แล้วก็ราคาเบื้องต้นก็น่าจะทุกคนรู้กันเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
ที่นี่ก็อาจจะถูกกว่านิดหน่อย อืม
เห็นเสื้อคุณไนท์ไหมคะ <laughs> นางตั้งใจใส่มาโปรโมทคลิปนี้มากๆ
ไม่คือว่าเราอะได้รู้มาว่าที่นี่นะคะ แบบว่า Apple ที่เป็นแบบเหมือน headquarter ของที่นี่ใช่ไหม แบบมันจะมีสินค้าที่
<laughs> ก็คือ ที่มีแค่เฉพาะที่นี่
จะไม่มีใช่จะไม่มีขายที่สาขาอื่นด้วย
มันคือสาขา Apple Visitor Center ของที่แคลิฟอร์เนีย
ใช่
ซึ่งตรงนั้นนะมันเป็นออฟฟิศของ Apple ค่ะ มันก็เลยค่อนข้างแบบ unique นิดนึงสินค้าที่เขาเอามาลงเนี่ย
เสื้อสวยมากชอบ คือมันมีหลากหลายลายมากเลยนะคะ ทุกคนยังไงก็ถ้าใครแบบว่ามีโอกาสได้มาอเมริกาหรือว่ามาแถวแคลิฟอร์เนียอะไรเงี้ย ถ้าเป็นสาวก Apple ควรที่จะไปแวะสาขานี้นะคะ
แล้วก็จัดเสื้อเหมือนคุณนายสักตัวสองตัวนะคะ
<laughs> นี่แหละค่ะ ก็คลิปของเราวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใครชอบสีไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะ แล้วก็รีบกดนะทุกคน คือถ้าใครอยู่อเมริกายังสามารถที่จะสั่งออนไลน์แล้วก็ไป pick up ตาม
คือ
store ได้อยู่
ใช่ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอ่อสั่งซื้อหรืออะไรเราก็เตรียมกับเพื่อนก่อนนะคะ ไม่ใช่ไปเคาะห้องเพื่อนตอนที่เพื่อนยังไม่ตื่นอย่างเงี้ย อาจจะโดนด่าได้
อ่ะแล้วถ้าหนุ่มไม่ไปเคาะเมื่อเช้าจะได้กันไหมโทรศัพท์
เนาะ
เออ
ก็มันมีคนอยากทวงเครดิตอยู่แถวๆนี้แล้วค่ะ หลังกล้องนะคะ
โอ้ เคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ ยังไง
ตามลิงก์นี้เลย
ใช่จะพยายาม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อ่ายังไงจะพยายามทำคลิปอะไรออกมาเรื่อยๆเนาะยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างค่ะ
ปนๆกันไปแหละมันก็ได้อยู่
บาย